สวัสดีครับเพื่อนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไม้ใบในหมงนะครับ อี พี นี้นะครับผมก็จะมาทำการอัปเดตต้นบอนกระดาษด่างนะครับ แล้วก็บอนหูช้างด่างเหลืองนะครับ ที่ผมได้ทำการเพาะไข่ไปเมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็มาเริ่มกันที่บอนหูช้างด่างเหลืองกันก่อนเลยนะครับ ก็ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมเพาะไปประมาณ ตอนนั้นที่ทำคลิปน่าจะสามสิบแปดฟองแล้วครับ ตอนนี้ก็งอกมาทั้งหมดที่นับได้ตอนนี้ทั้งหมดอยู่ที่สิบสามต้นนะครับ ก็เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าการเพาะไข่ก็เอ้ย การเพาะไข่นะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีต้นที่เห็นไหม มีทั้งด่างเยอะ ด่างน้อย ต้นเขียวนะต้นเขียวก็มี เนี่ยครับ ด่างน้อย ด่างเยอะ ด่างเยอะ ด่าง ด่างแบบด่างสวยๆเลยเนี่ยครับ แล้วก็ต้นเผือกก็มีนะครับ น่าครับ ต้นเผือกต้นเล็กๆตรงเนี้ย ก็มีนะครับ ก็เนี่ยครับ ก็ตอนนี้ทางผมยังไม่มีแผนจะแบ่งขายไข่เลยนะครับ เนื่องจากว่าเนี่ยครับ ผมเอามาทำคลิปทดลองพอให้เพื่อนๆดูก่อน จะเห็นได้ว่าจากสามสิบแปดฟองตอนณปัจจุบันงอกสิบสามฟองนะครับ ก็การเพาะไข่นะครับ มันก็จะลุ้นตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ ว่า งอกไม่งอก แล้วก็พอเราลุ้นว่างอกไม่งอกเสร็จแล้วเราก็มาลุ้นว่างอกมาจะด่างน้อย ด่างเยอะ เขียว แล้วก็เผือกนะครับอันนั้นเผือกเห็นไหมเพื่อนไม่โตเลยครับ ใบช้ำน้ำแล้ว ใช่ครับ ก็การเพาะไข่ก็จะมีความเสี่ยงประมาณนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ <coughs> ต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูต้นบอนกระดาษเนี่ยครับ บอนกระดาษนี่โตแซงหูช้างแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวต้องแยกแล้วครับ ก็บอนกระดาษ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเพาะไปหนึ่งร้อยสิบแปดฟองนะครับ ก็เท่าที่นับดูคร่าวๆนะครับ งอกประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบฟองนะครับ ตอนนี้นะครับที่นับได้ เท่าที่ผมนับได้นะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ผ่านมาประมาณหนึ่งเดือนทั้งคู่ครับ จะห่างกันหนึ่งสัปดาห์นะครับ หูช้างกับบอนกระดาษเนี่ยครับ นี่ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าบอนกระดาษโตไวกว่ามากเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็เช่นเคยเลยนะครับ เหมือนหูช้างเลยครับ เพื่อนๆจะเห็นไหม ก็เพาะมาเนี่ยครับ มีต้นเขียวเนี่ยครับ ต้นเขียวอันเนี้ยด่างน้อยแบบด่างเยอะ ด่างสวยนะครับ ก็จะมี แล้วก็เผือก นี่เผือกต้นเผือกต้นนี้สองใบเผือก เนี่ยครับ ก็เช่นเคยนะครับ ต้นบอนกระดาษผมก็ยังไม่มีแผนที่จะ ขาย แบ่งขายไข่นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็ จากที่ทำคลิปไปคราวที่แล้วนะผมก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับทั้งสองถาดเลยนะครับ ก็หลังจากที่เนี่ยครับผมจะเริ่มใส่ปุ๋ยเมื่อเขาแทงมาเป็นต้นเนี่ยครับประมาณประมาณขออภัยครับประมาณเนี่ยครับ ประมาณต้นเนี่ยเนี่ย ประมาณสองใบนะครับผมก็จะเริ่มเนี่ยครับใส่ปุ๋ยใส่สตาร์เกิลจีทั้งบอนกระดาษทั้งหูช้างเลยนะครับ ไซส์นี้จริงๆก็เริ่มแยกได้แล้วนะครับ ส่วนตัวผมจะแยกที่ประมาณเนี่ยครับไซส์ประมาณเนี่ยครับ ใบยาวประมาณนิ้วหนึ่งครับมีสัก สองใบสามใบก็จะดีครับ แต่ให้ดูที่ขนาดใบเป็นหลักนะครับเพราะใบบางทีเรานับใบเล็กครับ ใบล่างบางทีเขาก็ทิ้งไปแล้วอะไรเงี้ยครับให้ดูที่ขนาดใบของผมจะเนี่ยครับ ใบประมาณเท่าเนี่ยเท่านิ้วชี้สักสองสามใบผมก็เริ่มแยก เนี่ยครับทั้งบอนกระดาษด้วยนะครับเนี่ยจริงๆก็แยกได้แล้วครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ มาอัปเดต ไข่ที่เพาะไว้เฉยๆนะครับ ก็ สำหรับใครที่มีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรนะครับ ก็สามารถ ทักเข้ามาสอบถามได้ทั้งในเพจและใน Instagram เหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับก็มาอัปเดตให้ดูคร่าวๆเนาะ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการ ปลูกต้นไม้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย